ครับการ test จอเรือนไมล์นะครับก็ทำง่ายๆนะครับ บิดกุญแจมาตำแหน่ง on นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเปิดไฟหรี่จะได้เห็นนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ครับ กดปุ่มด้านซ้ายค้างไว้ กดมาที่2นะกด1ทีมาที่2แล้วก็กด0นะเทสแล้วครับ สังเกตเข็มนี้ไม่ทำงานนะครับ นอกนั้นไฟจะติดหมด กดอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ เรือนไมล์ตัวนี้มีเสียงแต๊ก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 เข็มตัวนี้เสียนะครับ ลองดู นอกนั้นมีอะไรมันก็จะขึ้นให้ครบเลย นะครับพิกเซลขึ้นครบทุกอย่าง นะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าจะกดออกก็กดค้าง หรือว่าบิดกุญแจก็ได้นะครับมันก็จะออก เอามาที่เดิมละ อันนี้ก็มาที่เดิมละนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เทสหน้าจอ เทสหน้าปัดนะครับ